สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่ PODCAST HR Talk กับผมประคัลภ์ ปัณฑพลังกูรกันอีกวันหนึ่งนะครับ วันนี้ประเด็นที่หยิบยกมาคุยกันเนี่ยเป็นผลมาจากที่ผมทำโพลเล็กๆ อันหนึ่งใน Line Open Chat นะครับ ก็คือมีคำถามถามในสมาชิกในกลุ่มนะครับว่าเครื่องมือที่องค์กรของท่านเนี่ยใช้ในการพัฒนาพนักงาน เราใช้เครื่องมืออะไรบ้าง แล้วผมก็มี list ให้โดยที่ให้เลือกว่าเครื่องมือไหนที่องค์กรของเราเนี่ยใช้เป็นเครื่องมือในการพัฒนาพนักงานเป็นหลักเป็นรองไล่ลงมา ซึ่งผลโพลครั้งนี้ทำมาเพื่อที่จะลองเช็ค confirm บางอย่างกับสิ่งที่ผมเจอมาใน การทำงานเป็นที่ปรึกษาของแต่ละองค์กรนะครับ เพราะว่าเท่าที่ดูจากหลักการในการพัฒนาคนในยุคนี้ครับ เราจะเห็นว่า มีแนวโน้มที่พยายามจะใช้เครื่องมือตัวอื่นมากขึ้น มากขึ้นหมายถึงว่าเป็นเครื่องมือที่ไม่ใช่แค่เพียงส่งพนักงานไปอบรม นะอย่างเช่น coaching mentoring นะครับ job shadow นะฮะการ assignment การทำโปรเจกต์การ job enlarge enrichment อะไรต่างๆ ซึ่งมันเป็นเครื่องมือที่ดีนะครับ เพียงแต่ว่ายังสงสัยว่าในทางปฏิบัติเนี่ยจะมีสักกี่องค์กรที่เอามาใช้แบบจริงจังมาก ก็เลยอยาก confirm ดูเพราะเท่าที่ผมทำงานที่ปรึกษามาน้อยองค์กรมากที่จะเอาเครื่องมือที่เมื่อกี้ผมพูดไปเนี่ยมาใช้แบบจริง ๆ จังๆนะก็เลยได้ผลลัพธ์ออกมาหลังจากที่เราโพสต์โพลไว้ประมาณ 2 วันนะครับ ผลที่ได้ออกมาก็ค่อนข้างจะ confirm กับความเชื่อที่ผมมีอยู่กับเครื่องมือในการพัฒนาพนักงานของแต่ละองค์กรนะครับ อันดับหนึ่งเลยที่ยังใช้กันเป็นที่แพร่หลายมากๆ ก็คือเวลาจะพัฒนาพนักงาน เครื่องมือตัวแรกที่ยังใช้อยู่ก็คงเป็น Training ซึ่ง Training ก็รวมทั้ง in-house ทั้งส่งพนักงานออกไปภายนอกนะครับ ทั้งภายในภายนอกเนี่ยรวมแล้ว 82% นะก็คือเรียกว่าองค์กรยังคงใช้ระบบนี้อยู่แน่ๆ เพียงแต่การส่งพนักงานไปอบรมเนี่ยบางครั้งเราคงต้องตระหนัก ในข้อจำกัดของมันเหมือนกันว่า อบรมกลับมาก็จะได้แค่เพียงความรู้ บางหัวข้อบางหลักสูตรพยายามจะเน้นทักษะ แต่ถ้าส่งไปเรียน 2 วันแล้วเพื่อจะได้ทักษะกลับมา ผมว่ามันคงเป็นไปได้ยาก ดังนั้นองค์กรถ้าเราจะเอาเครื่องมือที่เป็น training มาใช้ก็คงต้องมีการต่อยอดไปยังเครื่องมือตัวอื่น โดยเฉพาะสิ่งที่เรากำลังจะพัฒนาพนักงานนั้นน่ะเป็นเรื่องของทักษะหรือพฤติกรรมในการทำงานนะครับ ตัวที่ 2 ที่นิยมก็มีตามมานะครับก็คือ on the job training อันนี้ก็คือ 62% ก็คือยังถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่เรียกว่าแทบจะทุกองค์กรนะฮะใช้ on the job training โดยเฉพาะองค์กรที่มีขั้นตอนการทำงานเป๊ะๆ มีการเขียนวิธีการทำงานชัดเจน พอพนักงานใหม่เข้ามาก็ต้องมีการทำ OJT นะครับอันนี้ก็เป็น 2 เครื่องมือที่ยังคงใช้อยู่ในแทบจะทุกองค์กรนะครับ จากผลโพลมันก็บอกอย่างชัดเจนอยู่แล้วในตัว 2 ตัวนี้ถือว่าเป็นเปอร์เซ็นต์สูงสุดละ ส่วนถัดมาเนี่ยตัวที่ 3 นี่ร่วงลงไปเหลือ 26%เลยนะครับ ก็คือตัว job assignment คือ assignment เนี่ยถ้าเรามองในมุมของการพัฒนาพนักงาน มันเป็นเครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนาพนักงานได้ดี โดยเฉพาะในการเพิ่มทักษะให้กับพนักงาน ไม่ว่าจะเป็นทักษะในการคิดวิเคราะห์แก้ไขปัญหาตัดสินใจ ทักษะในการบริหารคน ถ้านายกับลูกน้อง หรือว่านายกับคนที่เราต้องการจะพัฒนาเขาเนี่ยสามารถที่จะวางแผนกันล่วงหน้า แล้วก็ให้ งานหรือมอบหมายงานที่ตรงกับสิ่งที่เขาต้องพัฒนาเนี่ยมันจะทำให้เขาได้รับการพัฒนาได้อย่างดีนะดีกว่าการส่งไปอบรมด้วยซ้ำนะครับ เรื่องของ assignment เพียงแต่ว่ามันมีความยุ่งยากตรงที่คนที่เป็นหัวหน้าหรือคนที่เป็น นายอะครับจำเป็นที่จะต้องคอยตรวจสอบคอยดูแลความคืบหน้าให้ดีว่าเขาได้รับการพัฒนาสักแค่ไหน คือไม่ใช่แค่ดูผลลัพธ์ของงานนะครับ ต้องดูลงไปถึงเรื่องของทักษะที่เราต้องการพัฒนาว่าเขาดีขึ้นไหม ซึ่งตรงนี้พอเอามาใช้จริงๆกลับกลายเป็นว่ากลายเป็นภาระของกลุ่มผู้จัดการ ซึ่งผู้จัดการก็ไม่ค่อยอยากจะเสียเวลาตรงนี้ก็เลยสุดท้ายส่งไปอบรมให้มันจบๆไปจะได้ไม่ต้องมีภาระตามมา ตัวที่ 4 ก็คือเรื่องของ coaching นะฮะ 24% ก็คือยังเป็นเครื่องมือที่พูดกันเยอะในตลาดพูดกันเยอะมาก coaching ทุก manager ทุกคนจะต้องเป็นโค้ชที่ดี แต่พอเอาจริงๆแล้วมีประมาณแค่ 24% ที่ใช้ coaching ในองค์กร ถามว่าทำไมถึงยังคงใช้น้อย ก็อย่างที่ PODCAST ตอนเก่าๆที่ผมเคยเล่าให้ฟังนะครับว่าการ coaching เนี่ยเราต้องอาศัยกลุ่มผู้จัดการ ที่จะต้องโค้ชลูกน้อง ดังนั้นถ้าองค์กรไหนเอาระบบนี้มาใช้นั่นแปลว่าท่านจะต้องเฟ้นตัวผู้โค้ชครับให้เจอ แล้วก็ต้องฝึกผู้จัดการให้เป็นโค้ชที่ดี หลังจากนั้นเวลามี ภารกิจที่มอบหมายให้โค้ชลูกน้องหรือโค้ชพนักงานเนี่ยคนโค้ชจะต้องคอยติดตาม คือเขาต้องแปลงร่างนอกจากงานตัวเองแล้วเขาก็ต้องมานั่งโค้ชคนอื่นด้วย ซึ่งผู้จัดการบางคนมีความรู้สึกว่ามันเป็นภาระ งานตัวเองก็ต้องทำนะฮะประเมินผลงานลูกน้องก็ต้องทำบริหารจัดการทั้งงานทั้งฝ่ายก็ต้องทำและสุดท้ายก็ต้องมาสอนคนอื่นด้วยนะครับมันเป็นภาระที่เพิ่มขึ้น บางองค์กรทำสำเร็จนะฮะบางองค์กรก็ยังย้อนกลับไปที่ training อีกเหมือนกัน จะได้ไม่ต้องเป็นภาระเรานะฮะถ้าลูกน้องคนนี้ส่งไปอบรมแล้วกันง่ายดี นะครับอันดับ 56% เท่ากันระหว่างตัวดูงานกับ job rotation นะ job rotation ก็ใช้กันน้อย นะครับ job rotation หรือ transfer เนี่ยครับ คือมันเป็นเครื่องมือที่ดีนะฮะในการที่จะทำให้พนักงานเรียนรู้ทักษะ หรือมีความรู้ในมุมของการทำงานที่แตกต่างจากเดิม จากคนหนึ่งจับคู่กันแล้วก็หมุนงานนะฮะในทางปฏิบัติเนี่ยบ้านเราทำได้ค่อนข้างยากทีเดียวเพราะว่าความเชื่อส่วนหนึ่งของพนักงานว่าเมื่อไหร่ถูกโอนย้ายถูกหมุนเวียนเปลี่ยนงานเนี่ยนั่นแสดงว่าผลงานเราไม่ดีนายก็เลยจับหมุนซึ่งจริงๆแล้วความเชื่อนี้ควรจะถูกลบล้างได้แล้ว เพราะว่าการหมุนเวียนงานนี้เป็นแนวทางที่ดีในการพัฒนาพนักงานเลยนะครับ คือถ้าเราไปเชื่อว่าหมุนเมื่อไหร่นั่นแปลว่านายต้องมอง จุดเสียของเราแน่เลยก็พยายามที่จะหมุนเราออกไป ถ้าเมื่อเราคิดแบบนี้การพัฒนาด้วยเครื่องมือตัวนี้จะไม่ได้ผลทันที มันเลยเป็นสาเหตุนะครับที่หลายองค์กรยังคงไม่สามารถเอาเครื่องมือตัวนี้มาใช้ได้อย่างได้ผล ส่วนตัวอื่นนะฮะไม่ว่าจะเป็น job enrichment job enlargement นะครับ job shadowing นะครับสิ่งเหล่านี้กลายเป็นเครื่องมือที่มีอยู่ในตำรา ส่วนการเอามาใช้น้อยมากครับ เรียกว่าแทบจะไม่มีใครตอบเลยก็ว่าได้ในโพลครั้งนี้นะครับ เรื่องของ job enrich enlarge แล้วก็ job shadowing อาจจะเป็นเพราะว่ามันเป็นเครื่องมือที่ใช้ยากแล้วไม่รู้จะทำยังไงกับมันมากนัก โดยเฉพาะการ enlarge หรือ enrich job เนี่ยบ้านเราตัวตำแหน่งงานเองครับมันยังคงนิ่งแล้วก็ fix อยู่กับตัวงาน ในการที่จะขยายงานให้มันดูมีคุณค่าหรือว่ามีปริมาณงานมากขึ้นนะครับ มันทำให้พนักงานบางคนก็มองว่าเอาขยายงานให้ผมแล้วมีอะไรให้ผมไหม เขาก็จะมีการต่อรอง เพราะว่าบ้านเราเป็นเน้นเรื่องของการให้ค่าจ้างเพื่อจูงให้เขาทำงานมากจนเกินไป จริงๆเทรนด์เรื่องพวกนี้แนวโน้มเรื่องพวกนี้มันก็ค่อยเปลี่ยนไปเยอะแล้วนะฮะ เราเอาเรื่องพวกนี้มาใช้ในการพัฒนาพนักงานถูกไหมครับ แต่พอพยายามจะพัฒนาพนักงานโดยการเพิ่มงาน โดยการสร้างงานท้าทายมากขึ้น พนักงานกลับมองว่าเพิ่มแบบนี้แล้วเขาได้ค่าจ้างเท่าเดิม สุดท้ายเขาก็ไม่อยากถูกพัฒนา เพราะอะไร เพราะว่าค่าตอบแทนมันมีผลกับชีวิตเขา อันนั้นเดี๋ยวเราว่ากันอีกทีหนึ่งถ้าผมมีเวลาผมจะลองทำ PODCAST ที่เกี่ยวข้องกับ ปัจจัยในการที่จะสร้างแรงจูงใจในยุคนี้เมื่อเทียบกับยุคในอดีตให้ดูว่ามันเปลี่ยนแปลงปัจจัยอะไรไปบ้างนะครับ แต่วันนี้เนี่ยเครื่องมือในการพัฒนาก็อย่างที่เรียนให้ทราบ มันยังคงวนเวียนอยู่กับการฝึกอบรม ซะเยอะนะครับ มุมที่ต้องระวังก็คือถ้าท่านเป็นผู้บริหารหรือท่านเป็นฝ่ายบุคคล แล้วเราต้องการจะวางแผนพัฒนา ซึ่งปัจจุบันก็มีคำว่า upskill reskill กันเยอะเนี่ยคำว่า skill หรือว่าทักษะนะครับ มันส่งไปแค่อบรมอ่ะมันไม่มีทางที่จะได้ทักษะนั้นทันที บางครั้งมันต้องใช้เครื่องมืออื่น ดังนั้นถ้าท่านต้องการจะทำให้ระบบการพัฒนาพนักงานประสบความสำเร็จได้ แปลว่าเราคงต้องค่อยๆวางระบบ ให้มันมีเครื่องมือตัวอื่น เอามาประกอบการฝึกอบรม วิธีการง่ายๆ คือส่งไปอบรมมาเรียบร้อยเนี่ยเราได้ความรู้ละ แต่ถ้าเราต้องการให้พนักงานคนนั้นมีทักษะ ก็คงต้องมีการโค้ชมีการ feedback นะฮะเราต้องใช้เครื่องมือนี้ประกอบโค้ช feedback ไม่พออาจจะต้องมี job assignment ให้งานโครงการบางอย่างพอให้ไปแล้วทุกเดือน ผู้จัดการก็ต้องมาโค้ชมา feedback พนักงานคนนั้นจนกระทั่งเขาสามารถมี skill ที่เราต้องการได้ นั่นคือคำว่า skill ถูกไหมครับ behavior ยิ่งยาก ถ้าเราต้องการเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมในการทำงานของพนักงานเนี่ย การฝึกอบรมนี่แทบจะช่วยอะไรไม่ได้เลย ส่งไปอบรมเพื่อเปลี่ยนพฤติกรรม ผมว่านี่เป็นวิธีที่ไม่ค่อยถูก มันเลยทำให้งบประมาณการฝึกอบรมมันใช้ไปโดยไม่มีประโยชน์ ดังนั้นให้มองย้อนกลับมาหาเครื่องมือเหล่านี้ก็ได้นะครับ มันยังมีช่องอยู่อีกเยอะ เพราะว่าจากผลโพลครั้งนี้เห็นเลยว่ามันมีแกลบอยู่เยอะมาก นั่นแปลว่าอะไร แปลว่าทุกองค์กรยังคงสามารถหยิบเอาเครื่องมือเหล่านี้มาใช้ มีโอกาสที่จะหยิบเอามาใช้ เพียงแต่เราต้องขอความร่วมมือ เปลี่ยนทัศนคติ สร้างมุมมองที่ดีให้กับกลุ่มผู้จัดการนะครับ เพราะคนกลุ่มนี้แหละครับ คือกลุ่มที่จะทำให้เครื่องมือในการพัฒนาพนักงานตัวอื่นที่มันไม่ใช่แค่เพียงการฝึกอบรมเนี่ยประสบความสำเร็จได้ นะครับงั้นก็ฝากประเด็นวันนี้ไว้เท่านี้นะครับพบกันใหม่ในครั้งหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ